สวัสดีจ้า สบายดี มื้อนี้จะมาเฮ็ดส้มตำยามแลงเด้อจ้าพี่น้อง อยากส้มตำแรงอ่ะ มาเบิ่งกันเนาะว่าสิตำส้มตำ หน้าตาส้มตำใส่พริก ใส่พริกประมาณแปดเก้าเม็ดพี่น้อง ละเอียดแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยเห็นปานใดมืด ใส่มะเขือเทศเนาะ <coughs> โอ๊ยใส่มะเขือเทศแล้วก็นาว มะนาวที่เหลือในตู้เย็นนี่แหละพี่น้อง ใส่ลงไปตำยำแรงๆใส่ปลาร้าพี่น้อง ใส่ปลาร้านัวๆแซ่บๆใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยอือ <laughs> บ่แม่นใส่แม่นใส่ชูรสได้ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย เป็นปลาเป็นปลาแดกเด้ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยอ่ะอืมลงไปจ้ะแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหนึ่งพอให้มันปะล่ำปะล่ำน้ำปลาลงไปอีกพี่น้องนิดนึงให้มันยั่วกันพี่น้องอืมไปใกล้ๆไฟจะได้เห็นอืมเอาออกนี่พี่น้องตักให้พี่น้องมาก่อนนี่หน้าตาจะแซ่บได้พี่น้องอืมตั้งกล้องดีๆกันเด้อ มะละกอซอยไว้พี่น้อง ใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้จ้ะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ ใส่ลงไปจะได้กรอบๆใส่ทัปเปอร์แวร์ เส้นมันกรอบ นี่ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ชิมกันเด้อพี่น้อง แต่คิดว่ามันพอดีแล้วแหละ อืม พอดีอีหลีพี่น้อง บ่เค็ม บ่หวาน บ่เปรี้ยว พอดี <laughs> นี่ค่ะตา เอาไว้กินกับลวกหมี่ที่นี่นะพี่น้อง ใส่เลย เพื่อความไวพี่น้อง เผ็ด แต่แซ่บได้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ตำส้ม แต่คือว่าน้ำคือบ่มีเท่าไหร่ ตำส้มขี้ถี่ตัวนี้ <laughs> บ่แม่นเด้อจ้ะ มันเส้นมันแบบ มันเย็นนะนะพี่น้อง มันเลยดูดน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันก็คงจะคายน้ำออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง ไปมาเบิ่งอีกเมนูหนึ่งที่เฮ็ดกินกับส้มตำพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วจ้ะพี่น้อง มีเป็นมียี่ห้อนี่เด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยที่เฮ็ดเนี่ย ที่เอาไปลวกนะจ๊ะ เป็นยี่ห้อนี้ รู้สึกว่ามันแซ่บเดะ อ่า ลวกเสร็จแล้วก็เอาน้ำมันงาใส่จ้ะพี่น้อง ประมาณสักห้านาทีก็เอาได้จ้ะเส้นหมี่ ใกล้จะได้แล้วจ้ะพี่น้อง เหลืออีกนิดนึง ลวกอีกนิดนึงก็ได้ เบิ่งอีกครั้งหนึ่งจ้ะ น่าจะได้แล้วจ้ะพี่น้อง อ่าได้แล้วจ้ะเนี่ย เป็นภาชนะมาแล้ว อ่า บ่ต้องล้างก็ได้จ้ะ เพราะว่าจะคลุกน้ำมันงา ใส่น้ำมันงาไปแล้วจ้ะพี่น้อง หอม หอมมากๆเลย ใส่น้ำมันงาแล้วมันจะหอมมากๆเลยพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย หอม หอมงา หอมงามากๆเลยจ้า ขออนุญาตเว้าลาวซับไทยใส่ อ่า ไทยซับลาวด้วยจ้ะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อ น้อยขออภัย เว้าไทยซับลาวแด่ ใครแน่แต่บ่เว้าภาษาอังกฤษ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง หอม หอมงาขนาดเลยจ้ะ อ่า พร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะ บักกุเตก็เสร็จแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า บักกุเตเตรียมเสิร์ฟจ้า นี่จ้ะพี่น้อง เป็นซุปบักกุเตจ้ะ กินกับหมี่ นี่จ้ะพี่น้อง เอาแค่นี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เป็นหน้าตาของหมี่ ง่ายๆจ้ะ ลวกแล้วก็ เอ่อ มาใส่น้ำมันงา พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะจ้า ขอบพระคุณที่กดไลค์ สำหรับคลิปนี้ก็สาวลาวก็ขอลาเพียงแค่นี้จ้า บ๊ายบายจ้า